สวัสดีในเช้าวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 21 วันนี้เป็นวันเทศกาลโอ้โหเทศกาลปลูกต้นไม้เทศกาลปลูกต้นไม้1เข้าร่วมเทศกาลปลูกต้นไม้โอ้โหรางวัลได้เป็นต้นกล้ากล้วย แล้วก็ไออันนี้คือคะแนนอะไรนี่แหละ มันคือเหรียญเหรอ อะไรไม่รู้เราช่างมันไปก่อนอันดับเราอยู่ที่ E เงินจ๋าเงินเมื่อไหร่จะมาหา เดี๋ยวก่อนไออันนี้มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะมันยังไม่หมดอีกเหรอ มันเหลือ10หรือว่ามันหว่านครั้งเดียววะ เมื่อเราปลูกปุ๊บมันหว่านปั๊บอย่างเงี้ย ส่วนวันนี้ตอนนี้ก็6 โมงเช้าตอนนี้มีเงินอยู่ทั้งหมด 3,000 บาทโอ้โหเป็นเงินที่หายากมากกว่าจะถึงตอนนั้น เราก็ขอไปหาทรัพยากรเพื่อมาทำเงินกันก่อน แล้วเราจะเอามีดดาบไปอันหนึ่งอัน จอบอันเฮ้ยเสียมอันหนึ่ง แล้วก็ ตะข่ายดักแมลงไม่เอาไปแล้ว เอาไปทำไมไม่รู้เอาพลังงานไปดีกว่า แล้วก็ไม่มีระเบิดเหรอ เฮ้ยระเบิดหมด <laughs> เฮ้ยไม่มีระเบิดจริง เฮ้ยอะไรอะไรอะไรคุณลิง อ๋อขายของเหรอมีกระปุกออมสินของตกแต่งบ้าน หมวก โห ไม่อยากซื้อเลยสักอันอะ เอาของที่น่าซื้อกว่านี้หน่อย <laughs> ก็ไม่ได้ เข้าเมืองไป เราต้องไปหาแร่เงินมาเพิ่มถ้าหาได้เยอะนี่เราเอาไปขายดีกว่ามั้ง ถ้าทำฟาร์มอย่างเดียวกลัวมันไม่รุ่งแฮะ ชั้นที่1จะมีอะไรบ้างเนี่ย ขอดูซิชั้นที่1จะมีแร่เงินให้สักกี่อัน แร่เงินแร่เงินหุยนี่ไงชอบไอ้ตรงนี้แหละโอ้นี่ไงจุดเดียวออกมา ออกมา ได้7อันโอ้โหถือว่าเยอะนะเนี่ย กล่องพวกนี้ให้อะไรคุณได้บ้าง <laughs> ให้ความว่างเปล่าชัดๆแล้วกล่องพวกนี้อ่ะ นี่คุณได้หินกับไม้ ไปชั้นอื่นดีกว่าชั้น5มาชั้นนี้แหละจะเป็นชั้นกำหนดชะตากรรมของเรา เราจะได้อะไรบ้าง แล้วก็แร่อยู่ตรงนี้นี่ไงส่วนไอ้ตัวนี้นี่ไงเดทไปซะ ขุดกี่รอบเนี่ยโอ้2รอบ ถือว่าได้โอ้โหด็อกโดมิโนได้อยู่ ร็อกโดมิโน ส่วนทางลงก็คงประมาณนี้ เอาไม่มี อยากอัพขวานนะแต่ว่าไม่มีเงินอ่ะอยากทำเงินให้ได้เยอะๆก่อน เฮ้ยไม่ใช่ขวานสิอยากอัพเสียมอ่ะ เฮ้ยนี่ไงทางลงลุงนี้ตีฝั่งที่ใกล้ๆก่อนดีกว่า อ้าวมีปีศาจหลงเหลืออยู่ลดแค่16แล้วไม่สะทกสะท้านอะไรหรอกลดแค่นี้ โอ้โห จะ9 โมงแล้ว พอกลับแล้ว ถึงชั้นนี้ก็พอแล้ว ไม่เอาเยอะ หลังจากที่เราไปเหมืองมาเราก็ได้ของมาเยอะเลย จากนั้นเราก็มาเก็บไอ้ของที่เราคราฟไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ฟับฟับฟับ เก็บมา โอ้โห ได้มาเยอะเลย ของใช้ทั่วไป ใส่หินไป ไอ้พวกนี้ ปุ๋ยหมักไม่ได้อยู่ในโซนนี้ โอเค ของหายาก นี่ไงแร่เงิน ไอ้นี่ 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 เฮ้ย ไอ้นี่มันอยู่อีกกองหนึ่ง <laughs> นี่ไง อยู่อีกกองหนึ่ง มี5อันแล้ว มันก็ไปคราฟได้แหละ แต่ว่ายังไม่อยากไปคราฟเลย เอา elixir มาไว้ด้วยกันดีกว่า อันนี้หินเอามาไว้ทำไมตรงนี้เนี่ย อยากได้กระทะด้วย โอ้โห ไปหาโจโกะก่อน ดินดา ซื้อของ เอา เข้าไม่ได้ ต้องอ้อมเหรอ โอเค กว่าจะมาถึงนะ อ้อมโคตรไกล อ้าว มาถึงแล้ว นี่ไงร้านค้าช่างไม้ นี่ไงเราจะซื้อเล้ากัน แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนไม้100 หิน50 ทองแดง5 ไฟเบอร์10 โอเค ลืมเอามา ต้องกลับไปเอาอีกแล้ว ไกลด้วย
A few moments later.
อันนี้ดินดา ฉันกลับมาซื้อของใหม่แล้ว ช่างไม้ นี่ไง ได้เล้าแล้ว1อัน ลงนา นี่ โอ้โห เอาเล้าไปก่อนดีกว่า เล้าหนึ่ง ซัดไปเลย โอ้โห มันต้องติดตั้งเลยเหรอ แล้วมันย้ายทีหลังได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน กด P เพื่อออก ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะย้ายได้นะ เราอยากเลี้ยงไว้แถวๆเนี้ย ไออันนี้มันมาสุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เลี้ยงเล้าต่อเลย ปัก ปัก เล้าไก่ เอาไว้ตรงนี้ ยืนยัน แน่ใจแล้ว มา เราตั้งไว้ตรงนี้แล้ว ยังไงมันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ มา เรามาสร้างกำแพง สร้างรั้วอะไรก่อน ก่อนอื่นเก็บของก่อนดีกว่า พวกหินอะไรก็เก็บไปให้หมด เก็บไปให้หมด ของหายากเหรอ แร่เป็นแท่งก็มาเก็บไว้ตรงนี้ จีโอ๊ตอะไรก็เก็บไว้อันนี้ ของหายากมีอีกอันหนึ่ง นี่ขนนุ่ม ถวายได้ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปถวาย ต่อไปก็คือเราจะคราฟรั้ว เฮ้ย นี่ไงมีรั้วไม้ด้วย ประตูไม้ กระเบื้อง เอา อันนี้รั้วไม้ ใส่เข้ามาเลย เดี๋ยวก่อนมันใช้ไม้1อัน เราน่าจะคราฟได้สัก คราฟให้เหลือไม้สัก30 เดี๋ยวค่อยคราฟต่อ มาได้มา20อัน ตั้งเลย ตรงนี้ นี่ไงเราเว้นพื้นที่ไว้แล้ว สบายมาก ปัก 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 ปักเข้าไป ปักเข้าไป เดี๋ยวก่อน มันได้ไหมเนี่ย อ๋อ <laughs> เห็นด้านข้างนี่ก็เห็นว่ามันเป็นรั้วอยู่ นี่ใส่เข้าไป ได้แล้ว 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 อีก5อัน เรามาล้อมสวนของเรากันก่อนดีกว่า เอาไว้เป็นทางเดินแล้วกัน มา ต่อมาเรื่อยๆ ต่อมาเรื่อยๆ ปึ๊ก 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 โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาต่อ ส่วนเล้านี่ก็คือเว้นช่องว่างด้านข้างไว้ ด้านหลังก็ไม่ต้องให้เข้า เฮ้ย ลืมประตู <laughs> ลืมประตูจะเข้าไปเก็บยังไงอะ โดดข้ามได้ไหม ปึ๊ก อ๋อ โดดข้ามได้ โอเค ไม่ต้องมีหรอกประตู <laughs> อย่างนั้นโดดข้ามเอา ตอนนี้ เฮ้ย เที่ยงแล้วเหรอ โอ้โห เร็วมาก ก่อนอื่นเราต้องคราฟของไว้ เผื่อเอาไปขาย อยากขาย อยากขายของ เอาหินมาก่อนเลย รู้สึกว่ามันจะต้องใช้หิน ใช้ขยะ โอ้โห ขยะไม่น่าเอาไปขาย <laughs> มีหินตรงนี้อีกเหรอ ปุ๋ยหมัก ควัด กระจก ทองแดง อันนี้คือแร่เงิน สาลายเงิน สาลายทองแดง ถ่านหิน แร่ แล้วโซนฝั่งนี้ มีกระจก โอเค ประมาณนี้ ก่อนอื่นเลย ถือหิน เครื่องนี้ใส่หินแล้วได้กระจกมา เครื่องนี้ใส่ขยะแล้วได้ปุ๋ยหมัก 20 ชิ้นใส่ไป แล้วก็เครื่องนี้ใส่ขยะแล้วได้เศษชิ้นส่วน เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ คาบมาก่อน ส่วนเครื่องนี้ใส่ทองแดง เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องใส่สาลาย นี่ ใส่เข้าไป ปุ๊บ เอา กระจก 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 กระจกหมด ใช่ป่ะ เอาไม่หมดนี่นะ สาลาย10 อ๋อ <laughs> สาลายไม่พอ ส่วนอันนี้ใส่แร่เข้าไป ปึ๊บ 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 5 อัน ส่วนอันนี้ใส่ไข่เพื่อทำมายองเนส <laughs> ตอนนี้ยังไม่มี เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ก็บ่ายแล้วก็บ่าย2 โอ้โห ทำแต่ละอย่าง ขอมาเปิดงานเลยแล้วกัน เริ่มเทศกาลปลูกต้นไม้ โอ้นายกมารอแล้วสินะ โอ้โห แบกปุ๋ยมา เดี๋ยวก่อน ทำไมผู้ชายถึงถือพวกพลั่วอะไรอะ่ะ แล้วก็ให้ผู้หญิงมาแบกปุ๋ย อรุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้เรามีเรื่องดีๆ ที่จะได้เห็นทุกคนมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะคุณ โอ้ ฉันดีใจจริงๆที่เห็นคุณทำสำเร็จ นี่คือผลลัพธ์ที่คุณทำมา ดูเหมือนว่าเราจะมีอาสาสมัครเพียงพอแล้วนะตอนนี้ ฉันจะแชร์รายละเอียดเพิ่มเติม เมื่อเราไปถึงโพวบู ใช่เปล่าโพวบู อ้าว เอาเข้าไปในดันเจียน เดี๋ยวเข้าไปทำไมอะ เทศกาลปลูกต้นไม้ อ๋อ ต้องมาปลูกก่อน แล้วค่อยเอาไปวาง เอาละทุกคนพร้อมหรือยัง ไปกันเลย เอาล่องเรือไปเหรอ เดี๋ยวนั่งมาครบเปล่า นั่งครบหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเราต้องไปนั่งหน้าด้วย เราอยากนั่งหลังอะ อ้าว มาเมืองไหนเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนเมืองเหรอ ใช่ป่ะ ที่นี่น่าจะมีบ่อน้ำร้อนด้วย เราอยู่ใน p e r w o w p e r w o w p e r w o w เอาล่ะ การตัดไม้อย่างผิดกฎหมายสร้างความเสียหายให้กับเรา แต่นั่นกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว ผู้ว่าการรัฐได้มอบอำนาจของ p e r w o w o ให้กับสตาร์เลททาว และเหตุใดเราจึงจัดงานชั่วคราวนี้ขึ้นในปีนี้ เอาล่ะ เราจะมาปลูกป่านี้ให้สมบูรณ์กัน ไปปลูกป่ากันเถอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกให้ เอา ปลูกอย่างนี้เลยเหรอ ค่อยๆหย่อนลงไปทีละอันทีละอัน เดี๋ยว <laughs> มาตั้งหลายคนทำไมปลูกอยู่แค่คนเดียว 2 คน 3 คนเนี่ย Tree planting Tree planting Tree planting มาแล้ว นี่คือเทศกาล เอาอลิสมาตอนไหน โอเอวาอะไรก็มา ขอโทษนะครับ สุกี้ คุณคิดว่าต้นไม้ชนิดใดเหมาะที่สุดสำหรับปลูกที่นี่ คุณคิดว่าต้นโอ๊กเหมาะสมที่สุดใช่หรือไม่ อ้าว สุกี้ อยากปลูกต้นโอ๊กเหรอ นี่ไงเอวา เอาคลิกโดนอลิสแฮะ หวังว่าเราจะมีน้ำเพียงพอสำหรับทุกคนนะ นี่คงเป็นวันที่ทำงานหนัก โห ที่นี่คงทำงานหนักทั้งวันแหละวันนี้ ร้อนขนาดนี้ ฉันเอาคุกกี้ไปกินเล่นนะ แต่อลิสและฉันกินมันบนเรือหมดแล้ว และเรายังไม่ได้เริ่มการปลูกเลยด้วยซ้ำ เราควรทำยังไงดี ไม่มีขนมกินแล้วตอนนี้ อ่ะมายูริเป็นยังไงบ้าง ดูเสื้อผ้าของฉันเข้ากับทีมสีเขียวดีไหมล่ะโอ้โหไม่คิดจะเปลี่ยนชุดเลยเหรอเป็นพยาบาล เอาฉันวันนี้ ไม่มีหมอสำหรับฉันและยูริโอ้โหจามอะไร คัดจมูกสินะ เบนวันนี้มีความรู้สึกดีๆทั้งหมด มันเป็นเรื่องของฉันทั้งหมด ยกเว้นจิมเขาอารมณ์ไม่ดี เอาจิมอารมณ์ไม่ดีเหรอจิมอยู่ไหนอะ จิมนี่ไงจิม ถ้าไม่ใช่เพราะการกระทำของเรานะเราก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอก ฉันไม่ได้หมายถึงคุณนะแต่หมายถึงพวกที่เป็นมนุษย์นะ บางครั้งเราก็ไม่รู้จักสถานที่ของเรา เอา แล้วคุณกับผมไม่ใช่มนุษย์เหรอไงเนี่ย มาดูฝั่งนี้ดิ ชาวสวนคุณหน้าตาดีให้ฉันพูดเถอะโอ้โห อ้าวลีอา ที่นี่ช่างโดดเดี่ยวเหลือเกินเหมือนกับฟาร์มของคุณมากเอาฟาร์มฉันโดดเดี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ คุณคอนเนอร์อยู่ตรงไหนอยู่ใส นี่ใช่เปล่า อ้าวอันนี้เรนดี้โอเคจำคนผิดครับเรนดี้ขอโทษที คุณคอนเนอร์ หาคุณคอนเนอร์ไม่เจอ คุณคอนเนอร์ อ๋ออยู่ตรงนี้โอเค เริ่มงานหลักกันเลย โอ้โหทีแพลน ต้องเก็บขยะออกให้หมดแล้วก็ ใช้จอบในการขุด เอ้ามาได้ยังไงอ่ะ เขียวเขียว ปัก เฮ้ยพลังงานไม่ลดแฮะ ซัดเข้าไปให้หมดดีอย่างเงี้ย นี่ซัดไป โอ้โหให้ทำคนเดียวเลยเหรอ เฮ้ยพวกคุณมาทำไมกันเนี่ยหรือว่ามาเฉพาะปลูกต้นไม้แต่ว่าไอ้พวกเก็บเกี่ยวนี่เราต้องเป็นคนทำเหรอ ใช่เหรอ เสร็จสักที เอาต่อไปก็คือขุด <laughs> เดี๋ยวจะไม่ให้คนอื่นทำเลยเหรอ เฮ้ยขุดเสร็จสักที ต่อไปก็คือปลูกต้นไม้ <laughs> พื้นที่นั้นจะถูกทีมอื่นควบคุม อ๋อต้องอยู่ข้างนอกโอเคปลูกไป ปลูกไป โอ้โหอย่ายืนเมาส์กันดิมาช่วยกันก่อน มาแล้วเราช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บขยะ โอ้โห บางคนก็ฟันทิ้งฟันขว้าง ฟันทิ้งฟันขว้างฟันไปฟันมา เฮ้ย เนี่ยมันมีควันขึ้นอ่ะ น่าจะทำเป็นบ่อน้ำพุร้อนได้ ถ้าทำได้นะ น่าจะสนุกเลย แต่ก็พูดไปงั้นแหละ มันอยู่ที่คนพัฒนาเกม <laughs> เราทำไม่ได้ นั่นมันเป็นเรื่องไร้สาระนะ เราทำได้แล้ว พื้นที่แรกปลูกหมดแล้ว มันเป็นงานที่หนักมากนะ แต่ความพยายามของเราจะทำให้มันสำเร็จได้ ปีหน้าบริเวณโพวูวูดนี้จะดูแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เริ่มแรกจะดูเขียวกว่าตอนนี้มาก มันคงเขียวแหละ มันคงมีต้นไม้เพิ่มอะ และเมื่อถึงตอนนั้นต้นไม้เหล่านี้จะโตเต็มที่ แทบรอไม่ไหวแล้ว อยากเห็นมันจัง เอาล่ะทุกคนเก่งมากเลยวันนี้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย แปะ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  <laughs> เอาล่ะงานเสร็จแล้ว เทศกาลเสร็จสมบูรณ์ โอ้โห รับรางวัลได้เลย อ้าว รับรางวัลอย่างนี้ ก็กลับแล้วนะ ขอออกจากงานเทศกาลไปแล้ว เหนื่อยมาก เหมือนทำคนเดียว โอ้โห กลับมาถึงอีกที 3 ทุ่มเลยเหรอ มันนานนะ นานโคตรเลยนะ ของที่คราฟไว้ก็บางอันก็เสร็จ บางอันก็ไม่เสร็จฮะ ไปลงทะเลสักหน่อย อ่ะ ของบางอย่าง เก็บใส่กล่องไว้ โอเค ได้ของครบแล้ว ไปลุยกันในท้องทะเล จุดแรกที่เราจะไป เฮ้ย เราต้องหาไอ้อันนั้นด้วยนี่นา เกลือทะเลไปทำเครื่องปั่นแห้ง เครื่องตากแห้ง ไม่ใช่ปั่น <laughs> พูดผิด เฮ้ย โซล่าออฟอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ อีก 40 นาที ต้องรีบ ต้องรีบ ไม่งั้นจะโดนเด้งแล้ว จะโดนเด้งออกจากสระแล้ว เร็ว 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 นี่ไงเจอแล้ว เก็บ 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 เก็บไม่ไหว เดี๋ยวครั้งหน้ามาเราค่อยมาเคลียร์เส้นทางให้มัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแห่งการปลดปล่อย โอ้โห โซนนี้เราเคลียร์จะเสร็จแล้ว นี่ นี่ซัดเข้าไป ปั๊บ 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 โอ้โห วนวนอ้อมอ้อมไปไหน เอาติดเหรอติดเหรอไม่เป็นไร ถ้าติดแบบนี้เราเคลียร์ให้ได้ครับ ว่าแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไม่เสร็จ โดนเด้งออกมาก่อน กลับบ้านกลับบ้านไปนอนแล้ว วันที่ 21 ปลูกป่าช่างยาวนาน พยากรณ์อากาศเธอรู้หรือเปล่า แผ่นดินไหว โอ้โห ดูอะไรไปก็ไม่มีผลแล้วตอนนี้ เพราะว่าต้นไม้ของเราก็ไม่ได้รดน้ำแล้ว เข้านอนเลยดีกว่า มาสิ้นสุดวันที่ 21 ตอนนี้เราได้หีบหินมา โอ้โห ซุ้มประตูหิน หีบหินเหรอ คงแข็งแรงนะ ความสัมพันธ์กับนายกเทศมนตรีคอนเนอร์เพิ่มมา1หัวใจ ส่วนรายได้คือ0 บาท โคตรน้อย น้อยที่สุดเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย